สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับไลฟ์สาระ Channel นำพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของหลวงปู่สังวาลเขมโกเตือนภัยพิบัติใหญ่ของไทยกัลยาณมิตรที่เคารพเหตุการณ์ที่ใครๆไม่อยากให้เกิดขึ้นจากคำทำนายท่านอาจารย์สนทนาธรรมกับหลวงพ่อสนองกาตะปุญโญไว้ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่างๆต่อประเทศไทยหลวงปู่สังวาลพูดไว้ว่าสนองไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้วแต่โลกนี้จะเดือดร้อนแต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่างน้ำจะท่วมภาคใต้ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะเป็นครั้งที่หนึ่งแต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพกรุงเทพนี้น้ำท่วมมากท่วมถึงตึก4ชั้นเลยสนองเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะเตรียมรถให้ดีอย่าใช้รถเก่าถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยฝนจะตก7วัน7คืนฟ้าจะมืดหมดไม่มีแสงอาทิตย์แสงตะวันแล้วไฟดับหมดเงินไม่มีค่าเงินไม่มีความหมายเอาข้าวตากไว้ดีกว่าตอน7วัน7คืนท่านบอกเราหลวงพ่อสนองที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาฝนตก7วัน7คืนถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีให้โกยเลยนะไปโน่นเลยสระบุรีไปเขาใหญ่เลยจะไม่ตายเราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะคลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลยท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรมวัดทุ่งนี้เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะน้ำไปสุดนครสวรรค์เราบวชมานานเชื่อเราสิหลังจากนั้นก็จะเกิดสงครามพระสงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้าเลยสงครามพระจะเกิดเชื่อเราไหมเราทำกรรมฐานมานานก็ยังไม่เชื่อเชื่อก็ไม่ได้จะไม่เชื่อก็ไม่ได้นั่งเฉยไว้ก่อนท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทยไปดูสิเดี๋ยวเราตายวัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรีนะเมื่อตอนหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อสำเภาอยู่เจริญมากคนกรุงเทพอุดมสมบูรณ์มากทุกวันนี้วัดเงียบเลยอยู่ที่ลพบุรีเราอยากจะพาพวกลูกศิษย์ไปดูตอนที่หลวงปู่สังวาลอยู่อุดมสมบูรณ์เราอยากจะพาไปดูมันจะได้รู้ว่าสิ้นเราแล้วสุนัขก็อดข้าวท่านพูดไว้นะหลวงปู่สังวาลพูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อว่าให้เตรียมตัวไว้นะเราก็ถามว่าหลวงปู่แก้ไขไม่ได้หรือขอรับพอไม่นานน้ำก็ท่วมท่วมภาคใต้ เกิดสึนามิก็จริงอย่างหลวงปู่ว่าคนเราจะตายกันเยอะเคยเล่าไปแล้วไม่เล่าต่อแล้วนี้คือคำพยากรณ์ของครูอาจารย์เหลือสองอย่างที่ยังไม่จริงคือศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพคนจะตายกันเยอะตายมากกว่านี้คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะท่านเตือนให้ระวังตัวแต่อาตมาจะมีวิธีไปเดี๋ยวจะพาไปไม่ตื่นตูมเป็นคนไม่ตื่นตูมเชื่อก็เชื่อแต่ไม่ตกใจจะไปอย่างสวยๆถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวเตรียมตัวก่อนตายตายยิ้มตายอาตมาจะไม่ร้องไห้เพราะฉะนั้นคนเรานะมันต้องตายวิบัติมันเกิดขึ้นเราไม่อยากให้เกิดวิบัติวิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้แต่ว่าป้องกันไม่ได้กัลยาณมิตรที่เคารพซึ่งเป็นคำทำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของหลวงปู่อินตาทิพย์แห่งวัดเขาตำแยอำเภอปักธงชัยเมืองโคราชหลวงปู่สังวาลท่านพยากรณ์ไว้ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอกเพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัวแต่ก็ดีแล้วพวกคนทั้งหลายที่มันหลงมันจะเบาลงบ้างแต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ว่าหลวงพ่อเพ้อเจ้อกัลยาณมิตรที่เคารพจากคำทำนายน้ำท่วมภาคใต้เกิดขึ้นแล้วย้อนไปเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม 2547 เป็นวันที่อากาศแจ่มใสตลอดชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทยทะเลเงียบสงบนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่เดินทางมาพักผ่อนบนชายหาดที่สวยงามริมฝั่งชายทะเลอันดามันของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นที่หาดในจังหวัดภูเก็ตเกาะพีพีอ่าวทะเลน้ำใสแห่งจังหวัดกระบี่เขาหลักแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพังงาที่มีชื่อเสียงนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวที่ไปเกาะต่างๆที่สวยงามอีกจำนวนมากในเช้าวันนั้นสถานีโทรทัศน์ทุกช่องได้มีการรายงานข่าวถึงข่าวการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลเหนือเกาะสุมาตรามีความรุนแรงถึง 8.9 ริกเตอร์เมื่อเวลา 8 นาฬิกาซึ่งแรงสั่นสะเทือนสามารถรับรู้ได้ถึงจังหวัดภูเก็ตและอีกหลายจังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันของประเทศไทยแต่ก็ไม่มีใครนึกว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมาคือสึนามิคงเป็นเพราะมันไม่เคยมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ของโลกมาก่อนเคยเกิดในมหาสมุทรอินเดียซึ่งที่ผ่านมาเท่าที่มีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นในมหาสมุทรแปซิฟิกกัลยาณมิตรที่เคารพซึ่งปัจจุบันหลวงพ่อสนองได้ละสังขารแล้วด้วยโรคไตวายและโรคหัวใจ คืนวันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม 2555 ในระหว่างจำพรรษา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมกตปุญโญ สวนธรรมกิตติสุนทร ตำบลปากน้ำ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งองค์หลวงพ่อได้ลงไปจำพรรษาในปีนี้ สิริอายุรวม 68 ปี พรรษา 48 ท่ามกลางความเศร้าโศกอาลัยเป็นยิ่งนักของบรรดาคณะสงฆ์และศิษยานุชนทุกท่าน และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญ ขอบพระคุณ สวัสดีครับ